อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit six uh, lesson ไม่มี lesson นะครับ วันนี้เราครูจะมาเฉลยนะครับ แบบฝึกหัดและก็แบบทดสอบนะครับ ของ unit ที่ หก นะครับ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นกิจกรรม listen and circle นะครับ ฟังแล้วก็วงกลมอรอบคำตอบที่ถูกต้องนะครับ A หรือ B นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังซาวกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ
Number one. I have a dog.
I have a dog นะครับ I have a dog นะครับ ฉันมีสุนัขนะครับ มีสุนัขก็คือข้อข้อ B นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปข้อที่สองนะครับ เรามาดูเรามาฟังซาวนะครับ
Number two. What pets do you have?
I have a rabbit.
What pet do you have นะครับ ข้อนี้เป็นการถามแล้วก็ตอบนะ What pet do you have? คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรนะครับ I have a rabbit นะครับ rabbit ก็คือกระต่ายนะครับคำตอบคือ B นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ
Number three. Do you have a bird?
No, I don't.
อ่าก็เป็นการถามตอบเหมือนกันนะครับ Do you have a bird? นะครับ คุณมีนกไหม No, I don't นะครับข้อนี้ก็พูดถึง bird นะครับ นกไม่ได้พูดถึงปลาทองนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อ A นั่นเองนะครับ
Number four. Do you have a hamster?
Yes, I do.
ข้อนี้นะครับก็ถามถึง hamster นะครับ Do you have a hamster? Yes, I do นะครับ hamster ก็คือข้อ B นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ เป็นกิจกรรม look and match นะครับ ให้ดูแล้วก็จับคู่นะครับโยงเส้นจับคู่นะครับข้อที่หนึ่งนะครับฝั่งซ้ายมือก่อนเลยครับ เริ่มจากข้างบน a rabbit นะครับ a rabbit ก็คือกระต่ายนะครับโยงเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ กระต่าย ต่อไป a cat นะครับ ก็คือแมวนะครับ แมวอยู่ตรงนี้นะครับ สีเหลือง ต่อไปนะครับ a puppy a puppy แปลว่าลูกสุนัขนะครับ ลูกสุนัขอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไป a bird นะครับ bird อยู่บนต้นไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ a dog นะครับเขาเฉลยมาให้แล้วนะครับ ต่อไป a hamster hamster อยู่บนก้อนหินตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย a fish นะครับ อยู่ในอ่าอยู่ในบึงตรงนี้นะครับ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ข้างบนข้อ C นะครับ color the dog and complete the sentences นะครับ ให้ระบายสีเจ้าสุนัขนะครับ แล้วก็ ตอบคำถามให้แล้วก็เติมคำศัพท์ในประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ข้อหนึ่ง I have a a dog นะครับฉันมีสุนัขนะครับ it is it is yellow นะครับสมมุติว่านักเรียนระบายเจ้าเจ้าสุนัขเนี่ยสีเหลืองนะครับนักเรียนก็ตอบ it is yellow หรือนักเรียนระบายเป็นสีอื่นนักเรียนก็ก็ตอบเป็นสีอื่นนะครับ it's it is brown อย่างนี้นะครับ ต่อไปข้างล่างนะครับเป็นกิจกรรม circle the pictures of animals that are pets นะครับให้วงกลม รอบรูปภาพที่เป็น สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เขาให้มาแล้วนะครับ fish นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับต่อไป สัตว์เลี้ยงตัวที่สองก็คือ ตรงนี้นะครับกระต่ายนะครับแล้วก็เจ้า hamster นะครับแล้วก็ แมวนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ dog นะครับสุนัขนะครับ ก็เอามาเขียนนะครับเสร็จแล้ววงเสร็จแล้วก็เอามาเขียนเอาคำศัพท์เนี่ยมาเขียนนะครับด้านขวามือนะครับข้อสองคือ rabbit นะครับ ข้อสาม a hamster ครับข้อสี่นะครับคือ a cat นะครับแล้วก็ number five the last one คือ a puppy นะครับลูกสุนัขนะครับ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นกิจกรรม write draw and color นะครับ เขียนวาดรูปนะครับแล้วก็ระบายสีนะครับ อ่า เขาให้เอาคำศัพท์ด้านบนนะครับมาเขียนนะครับลงใน ประโยคข้างล่างนะครับประโยคแรกนะ I have a ฉันมีนะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็น มีสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงมีสองตัวด้วยกันนะครับ rabbit กับ dog นะครับนักเรียนจะเติมอันไหนก่อนก็ได้นะครับตัวสองตัวนี้นะครับ สมมุติว่า I have a rabbit ก่อนนะครับแล้วก็ it is นะครับก็บอกลักษณะของมันว่ามันเป็นยังไงนะครับสีอะไรนะครับสีก็มีอยู่สองสีด้วยกันนะครับคือ white กับ brown นะครับนักเรียนก็อาจจะ white นะครับต่อไป my sister has a พูดถึงพี่สาวบ้างนะครับพี่สาวมีนะครับเมื่อกี้เราเอา rabbit ไปแล้วนะครับก็เหลือ dog ก็เติม dog ตรงนี้นะครับ หรือนักเรียนตอบสลับกันสองที่นี้ก็ได้นะครับ I have a, a dog แล้วก็ my sister have a rabbit ก็ได้นะครับ ต่อไป it is ก็สีที่เหลือนะครับก็คือ brown นะครับ it is brown นะครับ ต่อไป we love พวกเรารักนะครับรักก็คือรักสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนะครับก็ใส่ พวกมันทั้งสองตัวนะครับ I I love the rabbit and the dog นะครับแล้วก็สุดท้าย they are นะครับเติมคำที่เหลือก็คือ friendly นะครับพวกมันน่ารักนะครับพวกมันเป็นมิตรกันนะครับเป็นมิตร เสร็จแล้วข้างล่างนะครับนักเรียนก็วาดรูปนะครับก็คือมีสัตว์สองตัวนะครับแล้วก็มีสีอะไรสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ ต่อไปนะครับหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับข้างบนข้อ F นะครับเป็นกิจกรรม Look at the pictures and complete the sentences นะครับ ดูภาพแล้วก็เติมคำศัพท์นะครับเติมคำเติมประโยคนะครับคำศัพท์ในประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับ it's a อ่ามันคือ puppy นะครับลูกสุนัขนั่นเองนั่นเองนะครับแล้วก็ I love my puppy อีกเช่นเดียวกันนะครับมันเป็นสุนัขฉันรักลูกสุนัขนะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นกิจกรรมคัดลายมือนะครับนักเรียนก็คัดให้สวยงามนะครับ แล้วก็หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นแบบทดสอบนะครับข้อที่หนึ่งถามว่าสัตว์ชนิดใดไม่นิยมนำมาเลี้ยงในบ้านนะครับ อ่าสัตว์ที่ไม่เลี้ยงในบ้านก็คือ a monkey นะครับอ่าลิงนั่นเองนะครับส่วน fish ปลานะครับเราก็เลี้ยงนะครับในบ้าน a rabbit นะครับเราก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับ ต่อไปสัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงไว้ในบ้านนะครับอันตรงข้ามกับข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับอันนี้ถามว่าเลี้ยงในบ้านคืออะไรนะครับคำตอบก็คือ a cat นะครับอ่าแมวนั่นเองนะครับ ส่วนข้อ A เนี่ย a snake snake แปลว่า แปลว่างูนะครับเราไม่เลี้ยงนะครับ แต่บางคนอาจจะเลี้ยงนะครับอาจจะส่วนน้อยนะครับที่ว่าแบบชอบแปลกๆนะครับชอบ งูแบบนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ว่าเราถามแบบกรณีส่วนใหญ่แล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็คือ cat นะครับ B คือ an elephant นะครับ elephant เนี่ยเป็นสัตว์ป่านะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ what's that นะครับมีภาพประกอบนะครับ what's that นั่นอะไรนะครับ เป็นภาพมือชี้ไปที่กระต่ายนะครับกระต่ายภาษาอังกฤษคือ a rabbit นะครับ ข้อ A puppy คือลูกสุนัขนะครับข้อ C a hamster ก็คือ hamster ทับศัพท์ไปเลยนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ what's this นะครับนี่คืออะไรนะครับลูกสุนัขภาษาอังกฤษก็คือ a puppy นะครับข้อ A นะครับข้อ B a dog แปลว่าสุนัขนะครับตัวแม่มันนะครับข้อ C a rabbit นะครับก็คือกระต่ายนะครับ ข้อห้า I have fish นะครับฉันมีปลานะครับ I love my ฉันมีปลาฉันก็ต้องรัก รักปลานั่นเองนะครับ I love my fish นะครับ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับข้อหกนะครับ do you have do you have birds นะครับคุณมีนกไหมนะครับภาพที่เขาให้มาคือสุนัขนะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่มีนกนะครับไม่มีภาษาอังกฤษตอบ no I don't นะครับส่วน A เนี่ย ผิดตามหลักไวยากรณ์นะครับ คำถามเนี่ยขึ้นต้นด้วย do ต้องลงท้ายด้วย do นะครับอันนี้ลงท้ายด้วย have นะครับ ส่วนข้อ C นะครับ yes I do ก็ไม่ตรงกับคำถามนะครับไม่ไม่ตรงกับคำตอบนะครับ เพราะว่าคำตอบเนี่ยนะมันเป็นลูกสุนัขนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่นกนะครับ ดังนั้นเขาไม่มีนกนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ Do you have cats นะครับ มีแมวไหมนะครับ ภาพคือแมวสามตัวนะครับ ดังนั้นคำตอบคือ yes I do นะครับ มีนั่นเองนะครับข้อ A ตอบว่าไม่มีเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ ส่วนข้อ C ตอบว่า I have three cats นะครับ ก็ไม่ตรงกับคำถามที่เขาถามนะครับ เขาไม่ได้ถามว่า how many cats do you have หรือ what pet do you have นะคุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรเขาไม่ได้ถามแบบนั้นนะเขาถามว่ามีไหมแมวมีไหมนะครับ ก็ตอบแค่มีนะครับ ส่วนจะจะตอบว่ามีกี่ตัวก็ค่อยตอบหลังจากนั้นนะครับข้อแปดนะครับเขาให้คำตอบมานะครับ I have one dog and two cats นะครับ ฉันมีสุนัขหนึ่งตัว แล้วก็มีแมวสองตัวเนี่ยเขาจะถามว่ายังไงนะครับ ข้อนี้เนี่ยจะต้องถามว่า what pet do you have นะครับ คุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรนะครับ ก็ชี้แจงออกมาว่ามีอะไรมีมีอะไรบ้าง มีสุนัขหนึ่งตัว แล้วก็มีแมวสองตัวนะครับข้อเก้าประโยคในข้อใดถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของหลักไวยากรณ์นะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ C นะครับ Is it a cat นะครับเป็นการถามแบบเอกพจน์นะครับ ใช้ is ในการถามนะ Is it it เป็นประธานนะครับ แล้วก็ a cat นะมันเป็นแมวใช่ไหมนะครับ มันเป็นแมวใช่ไหมนะครับ ส่วน A เนี่ยผิดตรงไหน A ผิดตรงที่ rabbit นะครับ ไม่ได้เติม s นะครับ rabbit มี สองตัวนะครับ จะต้องเติม s นะครับ ส่วนข้อ B เนี่ย are you have dogs เนี่ยผิดตรงไหน ผิดตรงที่ตัว are นะครับ ถ้าจะถามว่ามีไหมเนี่ย ประโยคนี้เนี่ยมันจะมีกริยาแท้อยู่แล้วคือคำว่า have นะครับ เวลาเราจะนำมานำมาตั้งเป็นคำถามเราจะต้องเอา verb to do เข้ามาช่วยนะครับ เราจะใช้ do you have dogs คุณมีสุนัขไหมนะครับ ส่วนข้อ สิบ นะครับ ประโยคในข้อใดผิดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของไวยากรณ์อีกเช่นกันนะครับ ประโยคที่ผิดหลักไวยากรณ์ก็คือข้อ A นั่นนั่นเองนะครับ I has a hamsters นะครับ ผิดตรงไหนบ้าง ผิดอันแรกคือ has นะครับ I เนี่ยเวลาเราจะบอกว่ามีก็ต้องใช้ I have นะครับ ผิดอันที่สองก็คือ hamsters เติม s นะครับ hamster จะไม่เติม s นะครับ เพราะว่าอ่า a hamster นะครับ hamster ตัวเดียวนะครับ ไม่เติม s นะครับอ่าและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเฉลยนะครับของอ่า unit หกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ unit uh, see you again unit seven lesson one. Goodbye.